จากเมืองแฟรงค์ฟูร์ตอมายนะคะวันนี้มาอยู่ที่แฟรงค์ฟูร์ตาจะพาไปดูบรรยากาศที่เมืองแฟรงค์ฟูร์ตนะคะแต่ไม่ตั้งใจมาเที่ยวเมืองนี้นานนี้แวะเฉยๆแวะหาเพื่อนนะคะตอนนี้ก็อยู่ฮับจะวักคืนนะคะอยู่ในกลางเมืองกำลังจะไปหาอะไรรับประทานลาหาเป็นร้านอาหารไทย <S <S อุซากันเลย <S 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 เสตไม่ปาก็วิดีโอรรูนโบสวัสดีสวดีสวัดีวัดีสดีสักดวัดีสสัสดีวัดีสวัสดีสวัสดีอมาีสีวสสัสดีโวัสดัสสีี

เดกราส์ฮัท i ี่ส์ดีอร์ i ู l e ินชเมก n ์ผมคุกตัวมันร้า้นเลยฟินนฟ่อยต่อกล่อนากมีงานปาร์ตี้นะคะวันนี้เดินมาเดินมาเจอปาร์ตี้โอ้ดูสิเขาปาร์ตี้อะไรอ่ะ ลองนะคะนี่บรรยากาศแฟรงก์เฟิร์ตตอนกลางคืนแฮสเปอรเล่ฟรองด์ฟ์แฟรงก์เฟิร์ตชื่อเล่นว่าแมนฮัตตันของเยอรมันนะชื่อเล่นของแฟรงก์เฟิร์ตนะแมนฮัตตันนะแฟรงก์เฟิร์ตสปริตนาเมอร์ฟอนแฟรงก์เฟิร์ตบาติสดาสแมนฮัตตันอย่าแมนฮัตตันอินโดนิชลันด์อย่าไวซูนิชอุ้ยสลัมเปอร์ อย่าเวกิเอนเอ่อคาราโอเกะซิงก์ย just karaoke sing best f v o r i t e อยู่คาราโอเสานะคะจะมาร้องคาราโอเกะนักบัตรมาเกนเวียคาราโอเกะซิงก์อย่าเวกิซิงก์คาราโอนะคะจะเริ่มร้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ไอริสค่ะร้องอะไรบิ๊กสเปียร์ซิงก์เงี้ยเราเนี่ยักส์รักสุด O ลังเดินกลับโรงแรมแล้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณตีสองบ้างตีหนึ่งคืึ่อ้อยส่งเพื่อนสาวเวียดนามกลับบ้านแล้วเมื่อกี้ลืมให้นางชูสนี่อยู่สถานีรถไฟนะนี่โรงแรมอยุ่ตรงสถานีรถไฟเลยสะดวกมากร้องเพลงเสร็จเมาแบบว่าเกิดมากเลยอะแบบว่าคนแบบว่าคนบ,บอกลองเลิศนู่นนี่นาเราเป็นนิสสเปียและนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนเปิดได้ผู้ชายข้างทางเดี๋ยวกูเปิดจะได้เนาะ ชื่อสกูตนาเจอกันคลิปหน้าที่ฮอลแลนด์นะคะฮายมายเฟรนด์ No problemSay hi to my friendHelloSay hi to my friendHi my friendWhere you from from PolandPolishOh <yeah. S 1> Polish guy niceKiss oh, kiss, kiss <Yeah. S 1> my faceOh mm, thank you Say to my friends. Sorry. Say hi. Oh, from Poland. Yeah, we are from Poland. You yeah. have to kiss my friend. <laughs> oh! <laughs> I see.